แสงแห่งพระวจนะ Light of the World Bible Reading ฉบับภาษาไทย โดยช่องแสงแห่งพระวจนะ Light of the World Edition
ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า การสิ้นชีวิตของอับราฮัมและสองพี่น้อง สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ในตอนที่แล้วเราได้เห็นเรื่องราวความรักที่งดงามระหว่างอิสอัคกับ Rebekah และในที่สุดพวกเขาก็ได้แต่งงานกัน ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า นี้ เรื่องราวจะเปลี่ยนไปสู่จุดสิ้นสุดของชีวิตอับราฮัม และจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของยาโคบและเอซาว ซึ่งเป็นผู้สืบทอดพันธสัญญา อับราฮัม ผู้เป็นบิดาของหลายประชาชาติ บทนี้เริ่มต้นด้วยการที่อับราฮัมแต่งงานกับภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อเคทูรา และมีบุตรชายอีกหลายคน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชนชาติที่อาศัยอยู่ในตะวันออกกลาง จากนั้นพระคัมภีร์ก็บรรยายถึงการสิ้นชีวิตของอับราฮัม เมื่อเขาอายุได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี และสิ้นชีวิตอย่างแก่ชรา ซึ่งเป็นการสิ้นสุดของชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อและการเดินทาง พระคัมภีร์ยังบอกอีกว่า อิสอัคและอิชมาเอล บุตรชายของเขาได้ช่วยกันฝังศพเขาไว้ในถ้ำมัคเปลาที่เขาซื้อไว้ ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงการรวมตัวกันของสองพี่น้องที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อทำตามหน้าที่อันควรต่อบิดา การกำเนิดของยาโคบและเอซาว หลังจากเรื่องราวของอับราฮัมก็เป็นเรื่องราวของอิสอัคและ Rebekah ซึ่ง Rebekah เป็นหมันเช่นเดียวกับซาร่า อิสอัคจึงทูลวิงวอนต่อพระยาเวห์เพื่อภรรยาของท่าน และพระเจ้าก็ทรงฟังคำอธิษฐานของเขา เรเบคาก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายฝาแฝด แต่ในขณะที่อยู่ในครรภ์บุตรทั้งสองก็ดิ้นรนกันเอง และเรเบคาก็รู้สึกเจ็บปวด เธอก็ไปทูลถามพระเจ้า และพระเจ้าทรงตอบเธอว่า มีสองประชาชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า ประชาชาติหนึ่งจะเข้มแข็งกว่าอีกประชาชาติหนึ่ง และผู้พี่จะปรนนิบัติผู้น้อง นี่เป็นคำพยากรณ์ที่สำคัญที่บอกถึงอนาคตของสองชนชาติที่มาจากบุตรชายทั้งสองคนนี้ เมื่อบุตรทั้งสองคลอดออกมา คนพี่มีสีแดงและมีขนทั่วตัว จึงตั้งชื่อว่าเอซาว แปลว่าขน ส่วนคนน้องจับส้นเท้าของคนพี่ไว้ตอนคลอด จึงตั้งชื่อว่ายาโคบ แปลว่าผู้จับส้นเท้า หรือผู้หลอกลวง เมื่อสองพี่น้องเติบโตขึ้น เอซาวกลายเป็นนักล่าที่เก่งกาจและเป็นที่รักของบิดา ส่วนยาโคบเป็นคนเรียบง่ายที่ชอบอยู่กับเต็นท์และเป็นที่รักของมารดา วันหนึ่ง เอซาวกลับมาจากล่าสัตว์ด้วยความหิวโหยอย่างมาก เขาเห็น Jacob กำลังต้มแกงถั่วแดงอยู่ จึงขอแกงกิน Jacob ฉวยโอกาสนี้และบอกว่า ขายสิทธิบุตรหัวปีของเจ้าให้ข้าก่อน แม้ว่าสิทธิบุตรหัวปีจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในสมัยนั้น รวมถึงสิทธิในการได้รับทรัพย์สินสองเท่า และเป็นผู้นำครอบครัว แต่เอซาวกลับมองข้ามมันด้วยความหิวโหย เขากล่าวว่า ข้าจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะมีประโยชน์อะไรแก่ข้า เขาจึงดูถูกสิทธิบุตรหัวปี และขายมันให้กับ Jacob เพื่อแกงถั่วแดงถ้วยเดียว สรุป บทนี้ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า เป็นบทที่เชื่อมโยงเรื่องราวจากอดีตสู่ปัจจุบันและอนาคต การสิ้นสุดของยุคอับราฮัม การสิ้นชีวิตของอับราฮัมเป็นการสิ้นสุดของชีวิตที่เต็มไปด้วยการทดสอบความเชื่อและการเชื่อฟัง สองเชื้อสายสองทาง การกำเนิดของ Jacob และเอซาว เป็นการเริ่มต้นของเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างสองเชื้อสาย ที่จะกลายเป็นศัตรูกันในเวลาต่อมา การดูถูกสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ การที่เอซาวขายสิทธิบุตรหัวปีของเขา เป็นตัวอย่างที่น่าเศร้าที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถมองข้ามพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต เพื่อแลกกับความต้องการเพียงเล็กน้อยในปัจจุบัน ในตอนหน้าเราจะมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่ออิสอัคและ Rebekah ต้องเผชิญกับบททดสอบของตัวเอง และเรื่องราวของสองพี่น้องที่ซับซ้อนขึ้นในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก ขอพระเจ้าอวยพร